เคยเป็นแบบนี้ไหม ปวดเข่า ลุกนั่งลำบาก ข้อต่อไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เมื่ออายุเพิ่มขึ้น คอลลาเจนและน้ำในข้อลดลง ทำให้เกิดอาการปวดข้อต่อและกระดูกเสื่อม แต่โชคดีที่มีตัวช่วย นี่เลย วีด้าเอฟ ผลิตภัณฑ์บำรุงข้อต่อและกระดูก ที่ช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง อุดมไปด้วยคอลลาเจนเปปไทด์ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนและลดการเสื่อมของข้อต่อ
สารสกัดจากตังกุย บำรุงโลหิต ฟอกเลือด สารสกัดจากโสม ช่วยให้ร่างกายสามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้ดี ลดความเครียดและความวิตกกังวล วิตามินซี ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงมากขึ้น และบรรเทาอาการภูมิแพ้ โคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยลดริ้วรอย และชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวหนัง เบต้ากลูแคนยีสต์ช่วยฟื้นฟูร่างกายจากการอักเสบ ความเหนื่อยล้า ฟื้นฟูการอักเสบของระบบประสาท เพียงแค่รับประทานวันละหนึ่งแคปซูล คุณก็สามารถกลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไม่ต้องกังวลเรื่องปวดข้ออีกต่อไป อย่าปล่อยให้ข้อเสื่อมทำให้ชีวิตของคุณหยุดนิ่ง ลอง วีด้าเอฟ วันนี้ แล้วกลับมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อีกครั้ง